ครับทุกคนเวลานี้ที่ผมถ่ายคลิปกับ ช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะทุกคน บรรยากาศ ทางหลวงหมายเลข348อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วขาขึ้นผมกำลังขึ้นเขาช่องตะโกได้นี่ทุกคน กำลังขึ้นเขาช่องตะโกเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ ตั้งขาลงและขาขึ้นก็คือว่า เดี๋ยวน่าจะได้ลงมาอยู่ทุกคนดึกๆน่าจะได้ลงมาอยู่ เดี๋ยวตอนนี้ขึ้นไปก่อน นะ ขึ้นไปหาแนวกินกันถึงโนนดินแดงพุ่นละเดี๋ยวจะลงมาอีกจะลงมารายงานการจราจรให้พี่น้องได้รับชมรับทราบอยู่เอ๊ะข้างหน้าผมเห็นไฟอย่างแวบๆเหมือนรถพี่ใหญ่รถบรรทุกเพิ่นกำลังขึ้นอ๋อ นะช่วงนี้รถหลายนะแต่ว่ากะ ถือว่า ยังคล่องตัวแล้วก็เคลื่อนตัวได้ดีพี่ใหญ่ค่อยๆขึ้นนะพี่ใหญ่นะ มีรถสวนลงมาบ่พี่ใหญ่ถ้าไม่มีโอ้ขอบคุณมากเลยพี่ใหญ่ส่งข่าวส่งซิกนี่แบบนี้พี่ใหญ่เราส่งซิกขอบคุณมากพี่ใหญ่เดินทางปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ ช่วงค่ำคืนนี้วันที่19กรกฎาคม2567นะครับบรรยากาศ ถ่ายคลิปยาวๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเข้าพรรษา หลายคนหลายท่านนี่วันหยุดยาวแม่นบ่ท่านผู้ชมหยุดฮอดมื้อใดนี่โรงงานปิดฮอดมื้อใดได้ยินข่าวว่าฮอดวันที่29แม่นบ่ ผมเพจถนนไทยแลนด์ก็จะปักหลักอยู่นี่แหละทั้งขาไปและขากลับขาไปก็คือเนี่ยขาขึ้นเขาช่องตะโกขากลับก็พี่น้องเริ่มกลับไปเฮ็ดงานนี่ผมก็บ่แน่ใจว่ามื้อใดแต่ว่าขากลับนี่บ่น่าจะหลายดอก แต่ว่าขามาเนี่ยผมว่า คืนนี้กับมื้ออื่นเนี่ยน่าจะเริ่มหนาแน่นพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ จะถ่ายคลิปไปเบิ่ง เป็นถ่ายยาวๆเลยเดี๋ยวไปหาแนวกินอยู่เทิงโนนดินแดงเดี๋ยวลงมาใหม่ เวลานี้กลับไปฮอดโนนดินแดงจักทุ่มจักยามบุนี่ <laughs> รถชะลอโต มีรถชะลอโต ก็ประมาณว่าพี่ใหญ่เพิ่นกำลังขึ้นเขาหรอมั้ง แล้วเขาก็ไปเรื่อยๆ ส่วนผู้ใดที่สอบถามมาว่า เขาช่องตะกิวเปิดไหม เขาช่องตะกิวแจ้งให้ทราบเนาะว่าเขาช่องตะกิวเนี่ยจะเปิดเฉพาะช่วงปีใหม่กับสงกรานต์เท่านั้นวันหยุดทั่วไปบ่ได้เปิดนะครับ แม้กระทั่งเวลาปิดถนนเวลาเกิดอุบัติเหตุนี่ก็บ่ได้เปิดเนาะ นี่แจ้งมาเพื่อทราบ ทางหลวงหมายเลข348หรือเขาช่องตะโกเนี่ยจะเป็น จุดแคบๆแบบเนี้ยระยะทาง3กิโลแคบเป็นเขาเป็นเขาแล้วเป็นเนินชันอยู่ประมาณ1หม่อง2หม่อง2หม่องครับทุกคนที่แบบเนินชันๆแล้วอันตรายที่เกิดเหตุบ่อยที่สุดเลยก็คือจุดแรกที่เขาขึ้นมาเมื่อสักครู่หม่องที่ผมแซง รถพี่ใหญ่ขึ้นมา ข้างหลังเนี่ยจะมีรถจะแซงอยู่ จะแซงไปเฮ็ดหยังแหน่ เบิ่งว่าอันตรายมากๆ บ่ต้องแซง <laughs> โอ้เนาะ ค่อยๆไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ขอความร่วมมือของเพื่อนๆร่วมทาง พี่ๆรถ บ่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถเก๋ง มอไซค์ รถบรรทุกนี่แหละ อย่าเปิดเลนพิเศษขึ้นมาเองในช่วงคับขัน หรือเทศกาลต่างๆ มื้อนี้แบบที่รถติดหนักช่วงหัวค่ำหรือว่าประมาณ 5 โมง 5 โมงแลงนะครับ รถติดหลาย บ่ได้มีหยังนะทุกคน บ่มีอุบัติเหตุ เกิดจากพากันเปิดช่องทางพิเศษขึ้นมาเอง ช่องจราจรขึ้นมาเอง ถึงมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว มันผิดกฎหมายอยู่แล้วเนาะทุกคน พอเปิดขึ้นมาเองเนี่ย อย่างสมมุติตอนเนี้ย ถ้าเกิดจะมีคนแซงไปเนี่ย รถมันลงเขาบ่ได้นะ พอลงเขาบ่ได้ แล้วเจ้าของก็ต้องเบียดเขา เบียดเขาบ่ได้อีกบาดนี้ มันก็เฮ็ดให้รถติด พอรถติดกะนั่นแหละ อัมพาตอัมพฤกษ์ของถนนเลย อันนี้เห็นทุกเทศกาลเลย ผมเพจถนนไทยแลนด์เห็นทุกเทศกาล กรณีที่เปิดช่องจราจรขึ้นมาเองนะ อยากให้ทุกคนในระยะทาง 3 กิโลนะ ในระยะทาง 3 กิโล ถ้าต่อแถวขึ้นไป คลิปนี้ เอาเป็นว่าคลิปเนี่ย ผมจะบ่ตัดคลิปเลย ก็คือผมจะเริ่มนับตั้งแต่ผมกดเว้าอยู่จุดพักรถของเขาช่องตะโกขึ้นมาเลยนะครับ ใช้เวลาจักนาทีนี่ ผ่านไปแล้ว 4 นาทีนะครับ ถ้าเฮาค่อยๆขึ้น นี่ในกรณีที่รถหลายอย่างที่เห็นในคลิปทุกคน อย่างที่เห็นในคลิป ฝากเนาะ เพื่อความหวังดีของ บ่แม่นเพื่อความ <laughs> บ่ผิด ความหวังดีของเพจถนนไทยแลนด์นี่แหละ ผมเฮ็ดถ่ายรายการแบบเสียมาร่วมจะนี่ปีที่ 7 นะครับผม เพจเก่าผม เพจโนนดินแดงบ้านเฮา ถ้าคนติดตามตั้งแต่แรกนี่ก็จะฮู้จักนะ สมัยก่อนผมนี่ขับมอเตอร์ไซค์ขี่ถ่ายแบบนี้ตลอด พอมาในยุคเจนใหม่ ยุคใหม่ผมก็ได้ใช้รถยนต์แบบเสีย มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ใช้รถยนต์ถ่ายรายการ ผมสามารถจอดในแต่ละหม่องแล้วรออัปเดตในแต่ละช่วงเวลาได้หมดมื้อยังค่ำเลย ถ้าผมเอามอไซค์มาเนี่ย หนึ่ง ผมชาร์จแบตเตอรี่ของอุปกรณ์ถ่ายบ่ได้ สอง มันบ่มีหม่องอยู่นะครับ มันบ่มีหม่องอยู่ ก็เลยแบบ พอถ่ายเสร็จ สมัยก่อนเนาะ พอถ่ายเสร็จผมก็ต้องฟ้าวกลับบ้านนะ หรือฟ้าวไปหาหม่องชาร์จแบตเตอรี่กล้องนะ สมัยก่อนผมใช้กล้อง กล้องใหญ่ บ่ได้ใช้มือถือแบบนี้ อันนี้ใช้มือถือเนาะ ทุกคนชัดบ่ ทุกคนชัดบ่ สำหรับผู้ใดที่เป็น FC ผมใน TikTok นะ กำลังตามหาอยู่ว่าผมใช้อิหยัง ถ่ายคลิปแบบใดกะนี่แหละครับ ผมใช้มือถือ ขออนุญาตบ่เว้าถึงแบรนด์มือถือนะครับผม กะ หลายๆคนอยู่ในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยอยากเห็นผมถ่ายคลิปอยู่หม่องใดกะคอมเมนต์ไว้มาไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อไว้มีโอกาสผมจะออกไปถ่ายให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันตอนนี้โอ้โห รถเยอะมากเลย เดี๋ยวครับผมถอดเอากล้องออกมาจากนี่ปุ๊บเบิ้งด้านหลังนะทุกคนคุณนะ ต่อแถวขึ้นมาเต็มเลยอย่าเปิดเลนพิเศษขึ้นมาอย่าเนี่ยต่อแถวแบบเสียน่ารักมากเลยดีมากเลยครับผมเห็นหลายๆครั้งนี่พากัน เปิดเลนพิเศษขึ้นมาเองนี่ก็ มันเกิดอุบัติเหตุพอมันเกิดอุบัติเหตุมามันจะเสียเวลาหลายกว่าเก่านะครับผมอยู่นี่โดนอย่างที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ครับอุบัติเหตุนี่แทบจะมีทุกมื้อเลย ผมได้เข้าไปกู้ซากกู้หยังบ่ได้เข้าไปกู้ผมเข้าไปถ่ายคลิปถ่ายหยังในเวลาเกิดอุบัติเหตุนี่โอ้โหเกิดการสูญเสียนะพี่น้องเนาะมันก็มายากกับกู้ภัยมันก็ยากกับตำรวจมันก็ยากหลายๆยากนะทุกคน ขับรถประมาทเจ้าของบ่ยากแต่คนอื่นยาก ถ้ามันไปแล้วมันไปเลยนะแบบสมมติประมาทไปแล้วไปเลยก็คือว่ามันบอกได้คลิปมันสิโดนแบนเว้าบ่ได้คำว่ากลับบ้านเก่านะ พี่น้องอีสานบ้านเฮาจะฮู้อยู่เนาะเข้าใจคำว่ากลับบ้านเก่ามันคืออิหยัง <laughs> นั่นแหละครับ กะ คนที่อยู่คือคนเดือดร้อน เดือดร้อนหยังต้องคอยมาเก็บต้องคอยมากู้เหตุกู้รถกู้ภัย <laughs> นี่ถนนสังเกตผิวถนนบ่ค่อยเรียบนะทุกคนนี่แต่ว่าก็ได้ยินข่าวมาอยู่ดอกว่า ทางการเพิ่นจะเฮ็ดทางยกระดับอยู่ตรงเนี้ยนะ ทางยกระดับบ่แม่นถนนสี่เลนนะทุกคนเป็นทางยกระดับคือจังเขื่อนลำตะคองแหมนั่นแหละ ช่วงประมาณปี6ปี70ทุกคนปี70 2570เพราะว่าช่วงเมื่อต้นปีทางเจ้าหน้าที่เพิ่นได้มา สำรวจหน้าดินแล้วนะครับได้มาเจาะผิวถนนในเขาช่องตะโกแล้วนะครับ ก็เห็นเซิร์ฟๆเห็นแบบ เว้าออกมาอยู่ว่าปี70ก็คาดว่าจะรอให้ถนนสระแก้วเสร็จก่อนนะ ถนนสระแก้วเส้นช่องกลุ่มแซอโคคานนี่ก็ตามป้ายโครงการ เสร็จปี68ก็คือปีหน้าแต่ผมก็สังเกตมาตลอดว่าเฮ็ดถนนประเทศไทยนี่บ่ได้เสร็จตามโครงการดอกจะเสร็จหลังป้ายโครงการนี่อยู่ประมาณปีหนึ่ง อย่างถนนตรงแยกสะขวัญจังซี้ตามป้ายโครงการเสร็จปี69เนาะเอาจริงๆก็น่าจะ70ผมบ่เคยเห็นอันนี้ถ้ามีก็ต้องขออภัยนะแต่อันนี้ผมเว้าในกรณีที่ผมเห็นอยู่เป็นประจำนะเพราะเสร็จปี70ปี70ก็เริ่มเฮ็ดช่องตะโก ปี70ก็เริ่มเฮ็ดช่องตะโกได้ยินว่าจะเฮ็ดทางยกระดับตั้งแต่ปั๊มแก๊สก่อนขึ้นช่องตะโกนะครับไปจนฮอดโนนดินแดง แบบซี่ ก็ดีแต่ก็รอเบิ่งมันจะได้แบบนั้นบ่หรือได้บ่ได้ก็ให้คอยได้ขยายนะพี่น้องเนาะได้เฮ็ดถนนใหม่นี่ก็ดีใจแล้ว นี่ขึ้นมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ได้ผ่านไปแล้ว 9 นาทีเนาะ ขึ้นเรื่อยๆ แบบบ่ต้องแซง คือบ่ติดนะทุกคน บ่ได้ติดหนึบเลย บ่ได้ติดหนึบ ถ้าเกิดเฮาแซงขึ้นไปแล้วมีรถลงมา เฮาก็ต้องเบี่ยงเข้าในเลนเจ้าของคืน แล้วเฮ็ดให้รถติดอีก มันก็เสียเวลากว่านี้ อันนี้ในกรณีที่ต่อแถวกันขึ้น สังเกตง่ายๆ นะ ต่อแถวกันขึ้น ด้านหลังผมนี่ก็หนึบคือกัน นี่ข้ามเขตมาในเขตอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์แล้ว สะพานนี่ก็คือสะพานเชื่อมต่อระหว่างอำเภอ ระหว่างจังหวัด ขออภัยนะ ระหว่างจังหวัด จังหวัดสระแก้วกับจังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับผู้ใดที่บ่ฮู้ว่าจุดนี้คือจุดอีหยัง จากนี้ไปอำเภอละหานทราย 39 กิโล ไปอำเภอนางรอง 60 กิโลทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายไปจนฮอดด่านตรวจหนองเสม็ด ข้างหน้าเฮานี่แหละ มาเบิ่งรวมเวลาแล้วผมว่าอยู่ประมาณ 10 นาที ใช้เวลา 10 นาทีทุกคน ถ้าต่อแถวขึ้นเรื่อยๆ ในกรณีที่รถติดแบบนี้นะ รถติดแบบต้องต่อแถวขึ้นนะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที แต่ถ้าเกิดแทรกกันเข้า ผมว่าชั่วโมงหนึ่งก็บ่พอครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมน่าจะเข้าเมือง ก็บ่แม่นเข้าไป เข้าบ้านพู้นแหละ แล้วเดี๋ยวจะหาแนวกิน ตอนนี้ถ่ายคลิปเสร็จ 4 ทุ่ม 40 เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลงมาใหม่ เดี๋ยวจะลงมาใหม่ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม เดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ